إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفى พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่อ Allah มาเถิด มาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ และออกห่าง จากทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อยากที่จะสะกิดและหยิบยกสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ศรัทธา นั่นก็คือการรักษาไม่ว่าจะเป็น หลักการศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจุดเริ่มต้น ของการรักษานั่นก็คือการรักษาตัวเองและหลังจากนั้น เมื่อปรับปรุงแก้ไขแล้วพยายามที่จะ ใช้ความสามารถของตัวเอง เพื่อที่จะตักเตือนคนรอบข้าง วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านผมอยากที่จะหยิบยกตัวอย่างหนึ่ง และเรื่องราวหนึ่ง ถือเป็นบทบาทที่ยิ่งใหญ่ สำหรับบรรดานักวิชาการ หนึ่งในหนังสือตำราที่ควรที่จะได้รับในการอ่าน หรือทบทวนอยู่เป็นประจำนั่นก็คือกิตาบุตเตาฮีด อัลลซีฮุวะฮักกุลลอฮ์ อะลัลอาบีด หนังสือที่มีความสำคัญมาก ในการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถือเป็นการให้สิทธิ ที่พวงบ่าวของพระองค์ จำเป็นต้องให้แก่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นักวิชาการท่านนี้นั่นก็คือท่านมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบบินสุไลมานบินอาลีอัตตามีมีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านได้เกิดในปีฮิจเราะห์ศักราช 1105 และท่านได้เสียชีวิตในปี 1206 ท่านถือเป็นนักวิชาการท่านหนึ่ง ที่เจริญรอยตามแบบอย่างของบรรดานักวิชาการก่อนหน้าท่าน ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน สิ่งหนึ่ง ที่อยู่ในตำราของท่านในการเริ่ม สะกิด จิตวิญญาณของมนุษย์ และเป้าหมายนี้ถือเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่สำหรับผู้ศรัทธาสำหรับมนุษยชาติ หลายต่อหลายคน มักที่จะลืม มักที่จะละเลย มักที่จะเพิกเฉย ด้วยกับสัญญาณมากมาย วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หนึ่งใน โองการที่ท่านนั้นได้หยิบยกนั่นก็คือวะซักกิร ฟะอินนัซิกรอตังฟะอุลมุมินีน จงสะกิด จงหวนกลับมาดูเป้าหมายที่ชัดเจนที่แท้จริง ด้วยกับคำสั่งต่างๆที่มาจากอัลกุรอานหรือคำสั่งห้ามต่างๆที่อยู่ในอัลกุรอาน ตังฟะอุลมุมินีน เพราะการตักเตือนการย้ำเตือนการสะกิดซึ่งกันและกันมันยังประโยชน์สำหรับผู้ศรัทธา และประการต่อมา สิ่งที่เป็นเป้าหมายหลัก ของการมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยา ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุซซาริยาตโองการที่56 โองการนี้ถือเป็นโองการที่ มุมินหรือผู้ศรัทธาทุกคนจะต้องแปะตรงหน้า ถือเป็นเหมือนกับสโลแกนนโยบาย ชีวิตของตนเองการปรับชีวิตให้เข้ากับ เป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงวางเอาไว้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะมาคอลักตุนจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบูดูน ข้ามิได้สร้าง ญิน ที่เรานั้นมองไม่เห็น วัลอินส์และมนุษย์ มาเพื่อเหตุผลใด เป็นการปฏิเสธถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นเป้าหมายหลัก อิลลาลิยะบูดูน เพื่อที่จะให้พวกเขานั้น ได้เคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสโลแกน นี่คือโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ฉายภาพให้เราเห็นถึงความสำคัญ วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ทำไมคนที่ไม่ละหมาด ทำไมคนที่ไม่ มาละหมาดจุมอะห์หรือไม่สดับรับฟังคุตบะห์ ทำไมคนถึง ละเมิดขอบเขตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำไมถึงผู้ปกครองละเลยบุตรหลานของท่าน ทำไมสังคมมุสลิมถึงมีความ ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ต้องย้อนกลับมาดูเป้าหมาย เพราะถ้าหากว่าหลุดเป้าหมายเหล่านี้ มันก็จะยิ่งห่างเหินไปทีละนิดทีละหน่อยบางครั้งอาจจะหลุดออกจากศาสนาอิสลาม ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านอิบนุกะซีรรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่า ไออินนามาคอลักตุฮุมลิอามุรอฮุมลิอิบาดะตี การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงสร้างทั้งยินและมนุษย์ เพื่อที่จะสั่งใช้พวกเขาให้เคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ไม่ใช่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความต้องการ หรือพึ่งกับสิ่งถูกสร้าง แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงสร้างการสร้างของอัลลอฮ์มีอยู่สองรูปแบบด้วยกัน การสร้างที่หนึ่งนั่นก็คือการสร้างทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความดีและความชั่ว เพื่อที่จะ แสดงให้เห็นถึง บททดสอบเหล่านี้ใครที่จะผ่านเขาก็จะผ่าน ใครที่ไม่ผ่าน เขาจะต้องแก้ตัวจนกว่าวิญญาณของเขาออกจากคอหอย ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน สิ่งนี้คือสิ่งที่มีความจำเป็นมาก บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่ายังไง คำว่าอิลลาเว้นแต่เป็นการยกเว้นเป็นการปฏิเสธเป้าหมายต่างๆที่เรานั้นจินตนาการวันนี้เราอยู่ในโลกดุนยาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เป้าหมายของเรามากมาย ที่เราจะทำนู่นนี่นั่น แต่บางครั้งเป้าหมายที่เราจินตนาการไว้ มันทับถมเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือเป้าของการสร้าง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง สิ่งต่างๆเพื่อที่จะยืนยันความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ และการสร้างที่สอง นั่นก็คือการกำหนดในเรื่องของบทบัญญัติ เพื่อที่จะให้ผู้ศรัทธา ได้เก็บเกี่ยว ได้สร้างความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีคำพูดของท่านอิบนูจุไรชท่านได้กล่าวว่าอิลลาลียะรีฟูนี การที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยา เพื่อที่จะให้เรานั้นได้รู้จักเพื่อที่จะให้พวกเขานั้นรู้จัก ความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ และบรรดานักวิชาการบางท่านอิลลาลินอิบาดะห์ เฉพาะเพื่อการอิบาดะห์เท่านั้น เป้าหมายอื่นๆมันคือเป้าหมายรองแต่เป้าหมายนี้เราจะต้อง ตั้งอยู่บนหิ้ง เพื่อที่จะเตือนสติเราทุกวัน ด้วยนี้พี่น้องผู้ที่มีอีมาน ท่านซุดดี รอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่ามินันอิบาดะห์มายังฟะวะมินฮามาลายังฟะ บางอิบาดะห์ที่เรากระทำเนี่ย มันอาจจะ มีประโยชน์สำหรับเราหรือผู้กระทำ บางอิบาดะห์ ไม่มีประโยชน์สำหรับผู้กระทำหลายต่อหลายเป้าหมาย ที่เราต้องการที่จะวางเป้าของชีวิต แต่บางครั้ง ความทะเยอทะยานของเรานั้น มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลักการศาสนามันก็หลุดเป้า ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน คำสั่งใช้เหล่านี้ มันเกิดประโยชน์กับใคร ไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่ทุกคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง และเขาจะซีโรราบต่ออัลลอฮ์ แต่ การที่บุคคลหนึ่งได้ยินคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ และนำไปปฏิบัติ ถือว่าเขาคนนั้นได้รับประโยชน์อันมากมาย ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เมื่อเรารู้แล้วว่าเป้าหมายชีวิตของเราเนี่ยคืออิบาดะห์ และคำว่าอิบาดะห์ คำว่าการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ในด้านภาษาคืออะไร บางครั้ง การที่เราเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันคล้ายกับ ขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดต่อกันมา หรือไม่เป็นการเลียนแบบคุณพ่อคุณแม่ของเรา วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เมื่อ เราทำการละหมาดเมื่อเราถือศีลอด เมื่อเราประกอบพิธีฮัจญ์ หรือเมื่อทำความดีต่างๆเราจะต้องให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายในหลักภาษา บรรดานักวิชาการมากมายในด้านภาษาอาหรับ พวกเขาต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่านั่นก็คือกอยะตุนฮุบ เราจะต้องมีความรักอย่างสุดซึ้ง ในการน้อมนำปฏิบัติคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาอากอยะติซิล พร้อมกันนั้น จะต้องมีความต่ำต้อย ในการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ นี่คือ การอธิบายของท่านอิบนุลกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ในหนังสือมาดาริยุสซาลิกีน และอีกประการหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน นั่นก็คืออัตตะซัลลุลลิลลาฮิมะฮับบะ วะตะซีมันบิฟิอลิอาวามิริฮิวะจตินาบินาวาฮิฮิอะลัลวัจฮิลลซีจาอัตบิฮิชชะรออิ ประการต่อมา นั่นก็คือการซีโรราบการนอบน้อมการถ่อมตนการทำตัวต่ำต้อยเพื่ออัลลอฮ์ เพื่อที่จะน้อมนำคำสั่งใช้ จงรักภักดีต่ออัลลอฮ์เทิดทูน ในการกระทำคำสั่งต่างๆที่มาจากอัลลอฮ์และออกห่างจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้าม โดยน้อมนำแบบอย่าง ตามบทบัญญัติที่ได้ปรากฏไว้ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อะไรบ้างที่เป็นอิบาดะห์ คำว่าอิบาดะห์มันกว้างมาก ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวว่าอิสมุนจามิอุลลิกุลลิมายูฮิบบุฮุลลอฮุวะยัรฎอ มินันอักวานวัลอามานอันบาตินาวะซอฮิเราะห์ นั่นก็คือเป็นคำหนึ่งที่ถูกเรียก มันประมวลเนื้อหา สาระต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอิบาดะห์ นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรัก วันนี้เราจะต้องตรวจสอบว่าการที่เรากระทำอิบาดะห์นั้น อัลลอฮฺทรงรักไหม วายารุดอฮุ และการที่เรากระทำอิบาดะห์อัลลอฮฺทรงพอพระทัยไหม นี่คืองานหนักพี่น้องผู้ที่มีอีมาน มินันอักวานไม่ว่าจะเป็นคำพูดการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงที่ ทำงาน ในช่วงที่ประกอบอาชีพในช่วงที่อยู่เพียงลำพัง วัลอามาน และการกระทำต่างๆในเรื่องของการปฏิบัติ ด้วยกับร่างกายต่างๆอันบาตินะวัซซอฮิเราะห์ทั้งที่ลับ และเปิดเผย นี่คือสิ่งหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่อยากที่จะมาสะกิด ให้เรานั้นเห็นถึงความสำคัญของเป้าหมาย ใครที่หลุดเป้า บางครั้ง อาจจะยิ่งเหินห่าง อาจจะยิ่งห่างไกลจากเป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างทีละนิดทีละหน่อย บางคนถึงขั้น หลุดออกจากศาสนาอิสลาม วันนี้ เราแค่เพียงสะกิด กระตุ้น ถึงเป้าหมายหลักของการมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยา มีหลายๆอิบาดะห์ ที่กระทำแล้วเป็นการงานที่ประเสริฐที่สุด และมีหลายๆอิบาดะห์ที่กระทำแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามิทรงตอบรับ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน วันนี้ถ้าหากว่าเราโฟกัสเป้าของเราได้ นำเป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราก็จะเกิดประโยชน์มากมายวะนะฟะอานีวะอียากุมมินันอายาติวัซซิกรินฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม